เครียดกินเหล้าได้เยอะ กินเหล้าแซ่บ เจ็บไข้ได้เจ็บไข้นี่กัน ลุกบ่ขึ้นนี่ก็สามารถลุกขึ้นมาแล่นได้ มา
เป็นตัวอย่างให้ลูกนะพ่อกับแม่เสพยา ลูกเห็นก็อยากเสพนำ ก็พ่อกับแม่ก็เลิกได้นะเห็นหน้าตาลูกก็ได้ สังคมยอมรับถ้าเลิกแล้วก็เซาเซาจางเด้อเห็นหน้าเห็นตาก็อย่าแต่บ่ไปหาเสพยา บ่ยอมรับในตัวเองนะเรียนไปแล้วก็บ่ยอมรับหรอก วางแผนชีวิตก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เวลาว่างหางานหาการเฮ็ดก็บ่กำลังใจจากครอบครัวก็ สังเกตลูกแหน่ อิหยังแหน่นะหาเงินให้ลูกอะ ให้ลูก ออกกำลังกาย ก็ อยากให้ ในบ้านหรือว่ามาซอยกันนี่หา กิจกรรมให้ ลูกบ้าน ออก มีหยังเฮ็ดนะนอกจากเสพยา ทำตัวเป็นตัวอย่างก็คือเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีของลูก เป็นตัวอย่างของลูกนะพ่อกับแม่เสพยา ลูกเห็นก็อยากเสพนำ ก็พ่อกับแม่ก็เลิกได้นะเห็นหน้าตาลูกก็ได้ สังคมยอมรับถ้าเลิกแล้วก็เซาเซาจางเด้อเห็นหน้าเห็นตาก็อย่าแต่บ่ไปหาเสพยา อยากให้สังคมให้โอกาสเขาเคยเล่น เขาอาจสิแก้ตัวเลิกแล้ว คนมีประวัตินะเขาก็ พอได้ยินชาวบ้านชาวหยังเว้าเขาก็บ่อยากเลิกดอก เขาอยากเฮ็ดใส่ ชาวบ้านอย่าจ่มอย่าจับผิดเด้อ เขาไปหากันก็ได้คำเว้าคำจาใส่กัน ลดละเลิกคือกัน ที่นั่นครับ
ขอบคุณค่ะ กะสะท้อนบางมุมอยู่เด้เนาะ แม่นบ่คะ บางเทื่อเขาก็ตั้งใจของเขาอยู่แหละค่ะ แต่ว่าด้วยอาจจะมีคำเว้า เมื่อกี้เราใช้คำว่าแม้กระทั่งสายตาค่ะ สายตาที่แนมแบบว่าบ่มีความไว้วางใจ บ่มีความเชื่อใจเลย มันก็สิมีความว่าเฮ็ดดีก็บ่ได้ดี แม่นบ่คะ มันก็มีโอกาสคือกัน เพราะฉะนั้นหลายๆ ส่วนเนาะที่เป็นตัวผลักดันให้เขาใส่ยา เขาก็จะ ขอบคุณกลุ่มหนึ่งนะคะ ขอบคุณกลุ่มหนึ่งค่ะ กลุ่มสอง กลุ่มสอง กลุ่มสองมาเลย
อันนี้เป็นเสียงจากหัวใจของเขาเด้อค่ะเด้อ ให้เรารับฟัง แต่ว่าอย่าเพิ่งตัดสินเนาะ ฟังก่อนนะคะ
บ่จักเลยครับ ผมอ่านแล้วอยู่ในใจ คำของผมที่ว่า เอา ขอบคุณหลายๆ ครับ เพิ่นว่ากลุ่มอีหยัง ตัวหนังสือเพิ่น กลุ่มสามัคคีร่วมใจ ข้อดีของยาเสพติดก็คงไม่มีอะไรจะทำให้มันดีขึ้นได้ นอกจากความพินาศ ความเสียหาย ใช้แล้ว มันจะทำให้ อหย่าง เจ้าของเขียนเจ้าของอ่านบ่ได้ เสียหายนะ ข้อดีของยาเสพติดนี่ก็คือทำงานได้เยอะ ตามข้อมูลที่มานะครับ แล้วทำให้ใจกระตุ้น ใช้เพื่อเป็นประโยชน์ แต่สิ่งนี้ก็เป็นประโยชน์ของเรา บาดนี้ข้อที่บ่ดีของยาเสพติดทุกอย่าง ผมคิดว่านะ มันบ่มีหรอกครับ ข้อที่มันสิเป็นบ่ดีว่าซั่นเพิ่นว่า มีแต่ความเสียหาย เสียอนาคต แล้วก็ยังทำให้พ่อแม่เสียใจต่อการกระทำของบุคคลที่เสพหรือติดยาเสพติด ก็ได้ทำให้เกรงกลัวต่อผู้พบเห็นครับ ความคิดเห็นของกลุ่มพวกเราคิดว่า ออกจากกลุ่มที่ติดยาเสพติด สอง คิดว่าเราต้องเดินตามคนที่แนะนำข้อที่ดีๆ ต่อเราได้ ข้อสาม คิดว่าพวกเราที่ติดยาเสพติด ต้องเข้าพบคุณหมอ ขอแนะนำจากคุณหมอของท่านนะครับ เพื่อทำการบำบัด ข้อห้า คิดว่าพวกเราเสพแล้วต้องทำการทำงาน เพื่อจะออกจากวงจรของยาเสพติด ด้วยความสามัคคีจากกลุ่มของเราครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ที่แล้วที่นี้แล้วเฮาก็มีแนวทางเฮาก็อยากเลิกอยู่เนาะค่ะ ทางหนึ่งที่ได้ยินก็คือไปหาหมอให้คำแนะนำเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าหมอสิมาหาเฮาทุกอาทิตย์ได้บ่คะ ได้เนาะ มาซอยกันเนาะเพื่อมีวิธีการเฮ็ดจั่งใดที่แบบสามารถที่จะเฮ็ดให้เราสามารถลดละเลิกได้นะคะ กลุ่มสามค่ะกลุ่มสาม
ไปสองคนนี้กลุ่มสาม
กลุ่มสามครับชื่อกลุ่มสี่กุมาร ข้อดีสูบขยันทำงานคลายเครียดกินเหล้าได้เยอะกินเหล้าแซ่บ เจ็บไข้ได้เจ็บไข้ในกัน ลุกบ่เกินนี่ก็สามารถลุกขึ้นมาแล่นได้ มันอาจจะมีข้อดี นอนไข้นอนบ่อยู่ก็ ใส่ได้ ข้อดีของมันครับ กินเหล้าก็กินเหล้าได้หลายสูบแล้วคลายเครียดสูบแล้วขยันทำงานเนี่ยอันนี้ก็ข้อดีก็จริง บัดนี้ข้อเสียหนึ่งปวดเนื้อปวดตัวเวลา มาลง สังคมก็บ่ค่อยยอมรับปานใด อันนี้ก็ อาจสิเขามีรวมเข้ามากับ ไอ้ ติดหนี้ติดสินก็คือการพนันฟันสล็อต ครับผมได้ ครับ อาจจะพอๆกันครับ วิธีการเลิกยา เลิกหมกมุ่นกับสิ่งเสพติดเข้าสังคมที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเข้าสังคมกับ ข้าเจ้าสิบ่ค่อย เสพยาเข้าไปว่านี่ อยากได้ยารักษาโรคจากคุณหมอไม่อยากได้ยากินกินแล้วว่าอยากนั่นคือว่า มันอาจจะเป็นไปบ่ได้ หรืออาจจะเป็นไปได้ถ้าเกิดมียาเข้ามาช่วยรักษาช่วยกินแล้วไม่อยากเพราะว่าทุกวันนี้มันก็ยังอยาก อยากมีคำแนะนำจากคุณหมออยากให้ตำรวจปล่อยวางและศึกษา ปล่อยวางและ ส่วน ของ ปล่อยวางปล่อย ให้คำปรึกษาและก็ ประมาณ อันนี้ของ
ในฉันได้เขียนไม่จบเลย
คือกลุ่มสี่กุมาร
ผมคิดแค่นี้นะ
ขอบคุณค่ะ
นี่
คุณตำรวจว่าจั่งใดคะ เพิ่นบอกว่าให้ปล่อยวาง ตำรวจก็ปล่อยวางได้นี่ ตำรวจจั่งมา จั่งเข้ามาเฮ็ดเรื่องของชุมชนบำบัดแม่นบ่คะ ถ้าตำรวจบ่ปล่อยวาง ตำรวจจับไปส่งศาลแล้วเด้นี่ เนาะ อันนี้คือเพิ่นให้โอกาส แล้วก็สมาชิกกลุ่มสี่กุมารเพิ่นก็บอกว่า สามารถที่จะปรึกษาผู้นำชุมชนได้ คนในชุมชนก็ต้องมาซอยกันแม่นบ่คะ ซอยกันแก้เนาะ อ่ะ กลุ่ม เอากลุ่มใดก็ซ่าง ชื่อกลุ่มเพิ่นว่านอนน้อยว่าซั่นค่ะ
นะครับ อันข้อดีก็มี ขยันทำงานครับ กระปรี้กระเปร่า สังคมกว้างขึ้น แต่ว่าสังคมที่ลบครับ มีด้านลบ แน่นอน ด้านลบ อันอารมณ์ดีครับ วิสัยทัศน์กว้าง
เข้าใจเรื่อย จับใจความบ่ได้
หัวคิดไหนเนี่ยครับ
นี่หัวคิดได้ต้องดีบ่ เท่ากัน
ข้อเสียก็คือทำลายสุขภาพครับ สมองเสื่อม เปลืองเงินครับ ร่างกายทรุดโทรมครับ อารมณ์แปรปรวน หวาดระแวง หลบๆ ซ่อนๆ ครับ พฤติกรรมเปลี่ยนครับ ครอบครัวแตกแยกครับ
คือส่วน
เสียครับ
นี่เลขก็บุญมาแล้ว
วิธีเลิกยาก็ความร่วมมือกันของหมู่บ้านครับ ให้เยอะขึ้น ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมครับ หา บอก พยายามถอยออกห่างจากสังคมเดิมครับ พูดคุยปรึกษากับครอบครัวให้มากกว่าเดิมครับ ออกกำลังกายเป็นประจำครับ หาออกกำลังกาย ทำจิตใจให้เข้มแข็งครับ
อ๋อ คือว่าผ่านเข้าได้ดี
หางานเฮ็ดแล้วก็ให้มันบ่มีเวลาว่างครับ ครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาหมู่บ้านเฮามีกิจกรรมมีหยังก็เอิ้นเพิ่นไปนำนะคะ ไปเฮ็ดกิจกรรมซอย เพิ่นเอิ้นเฮาไปเฮ็ดหยังก็ไปเฮ็ดซอยเพิ่นนะคะ เหลือไผบาดนี้ เหลือไผ อีกกลุ่มสุดท้ายบ่คะ มา มา มา
ในหัวมันเป็นไหน ไปแรก มันไผแนว
นอนไม่อิ่ม กลุ่มนอนไม่อิ่ม
ข้อดีคือหมู่หลายครับ กินข้าวบ่ได้ เฮ็ดงานเฮ็ดเรื่องเมื่อยไว ข้อเสียบ่มีเงินเก็บ อารมณ์ร้อน หงุดหงิดง่าย สังคมบ่ยอมรับ ผิดกฎหมายครับ แนวทางการเลิกยา ห่างออกจากสังคมเดิมๆ หันหน้าเข้าปรึกษาครอบครัว เริ่มเข้าสู่สังคมที่ดี หัดห้ามใจ และบ่ควรเก็บเงินไว้ติดตัวครับ
เท่าที่ฟังเบิ่งก็คือ เฮาก็เห็นอยู่เนาะค่ะว่าข้อเสียมันมีหลายกว่าข้อดี ถูกบ่ ผู้ลางคนบอกว่าใช้แล้วมันขยัน เฮ็ดงานได้ แม่นบ่ อีหลีแล้วมันเป็นบ่คะ บ่เป็น แม่นบ่คะ หมอเคยฟังคนหนึ่งเล่าให้หมอฟังว่า เป็นผู้หญิงเลยค่ะ ไปบำบัดอยู่โรงพยาบาล ใช้ยา มันขยันอยู่ แต่มันขยันกระโดดไปกระโดดมา นึ่งข้าวไว้ ก็คิดอยากไปปิ้งปลา คิดอยากไปซักผ้า คิดอยากไปนั่น คิดอยากไปนี่ สรุปแล้วหม้อข้าวก็ไหม้ ปลาก็ไหม้ ลักษณะมันสิเป็นแบบนี้ถูกบ่ มีคนหนึ่งเว้าให้หมอฟังว่าเพิ่นใช้แล้วเพิ่นขยัน แม่ปลูกบักโมไว้ ไปตัดบักโมแม่เบิดตลอด เพิ่นขยัน เพิ่นว่าบักโมแม่มันสุกแล้ว ไปตัดของแม่เบิด เบิด เบิดไฮ่ก็มีเนาะ อันนี้คือเพิ่นข้ออ้าง เป็นเรื่องของความขยัน แต่อีหลีแล้ว ถ้าเฮาเว้าแบบบ่เข้าข้างเจ้าของ ถ้าเทียบกับคนที่เพิ่นบ่ได้ใช้ยา คิดว่าผลงานที่ได้ผู้ใดได้หลายกว่ากัน คนที่บ่ใช้ยาได้หลายกว่าเนาะ ของเฮา เฮาคิดว่าเฮาดูอยู่ แต่อีหลีแล้วมันบ่แม่น มันคิดนั่นคิดนี่ คือที่หลายๆ คนบอกว่าวิสัยทัศน์กว้างไกลนั่นแหละ คิดไปทั่วทีปแม่นบ่คะ ตอนคิดเรื่องนี้ก็กระโดดไปเรื่องนั้น กระโดดไปเรื่องนั้น กระโดดไปเรื่องนั้น สุดท้ายก็เลยบ่ได้อิหยัง อันนี้เป็นมุมมองของผู้ที่เพิ่นมีประสบการณ์ ทีนี้ลองฟังชาวบ้านเนาะ ลองฟังคนในหมู่บ้านเฮานะคะ ว่าปัญหาในหมู่บ้านมันเกิดขึ้นอิหยังแน่ เปิดใจลองฟังเบิ่งเนาะค่ะ เพื่อปรับความเข้าใจกันนะคะ ขอเชิญค่ะ ขอเชิญทีมผู้ปกครอง ทีมผู้นำนะคะ ลองมาเว้าสู่ฟัง แล้วภาพฝันของบ้าน
จับไทยข่อยแน่
เป็นแบบไหน
จับไทยนิ่งๆ เด้อ อา เจ้าจับไว้นิ่งๆ เด้อ
ครับ ก็เรียนนะครับ ท่าน สวป ครับ ท่านรอง แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านนะครับ คุณหมอ แล้วก็ผู้ปกครอง แล้วก็พี่ๆ น้องๆ ลูกๆ นะครับ ผู้หยังเพิ่นว่าเพิ่นหยัง เพิ่นว่าเป็นผู้หยังบ่ ผู้ป่วย โอ้ ผู้ป่วยเนาะ อันพ่อสิว่าผู้ป่วยดอก ผู้เคยเสพ พ่อก็เคยเสพคือกันนะครับ เมื่อหลายปีก่อนก็เคยเฮ็ดหมดนะครับ ดีหมดซุแนว แต่ว่าเดี๋ยวนี้ดีหมดจากพ่อแล้ว เหลือแต่แนวบ่ดีเนาะพ่อนะครับ คือปัญหาของครอบครัวของเฮานะครับ ของพ่อของแม่นะครับ คือปัญหาภายในครอบครัว ก็สิฮู้จักซุคนเนาะ บ้านเฮาว่าครอบครัวเดือดร้อนเพราะหยัง ครอบครัวเดือดร้อนเพราะสาเหตุที่หนึ่ง กลุ่มที่หนึ่งมันว่าพ่อแม่บ่ดูแลลูก พ่อแม่บ่เว้านำลูก แม่นอยู่บ่
แม่นอยู่
ตรงนั้นคุณพูดจริง แต่ว่าพ่อแม่หนักใจ คุณจะรู้ไหมว่า เวลาผมพูดกับคุณน่ะ คุณทำกิริยาท่าทางอะไรกับผมบ้างนะครับ บางคนนะครับ วันนี้พ่อแม่ก็เลยไม่อยากจะพูดด้วย เพราะก็เลยปล่อยไป ปล่อยไป มีเงินก็ให้ไปนะครับ แต่คุณพูดได้ แต่ว่าพ่อแม่หนักใจนะครับ แล้วก็เรื่องที่สองนะครับ ปัญหาในชุมชน คือชุมชนของเรานี่วิตกกังวลมากนะครับ ในเรื่องยาเสพติดนะครับ ไม่ว่าเห็นหน้าลูกหลานทุกคน เราวิตกกังวลนะว่า เออ วันหนึ่งครอบครัวเขาจะเป็นอย่างไร และวันหนึ่งชุมชนเราจะเป็นยังไง และผู้ที่เห็นเขาจะคิดว่าอย่างไร เขาจะคิดว่าเราแอบส่องเขาไหม เราเป็นกล้องส่องเขาไหม นี่คือคนในชุมชนของเรานะครับ แล้วก็ที่สามนะครับ การลักเล็กขโมยน้อย เมื่อเสพแล้ว เงินไม่พอ ขอแม่ไม่ได้ ขอพ่อไม่ได้ ก็ไปลักเล็กขโมยน้อย บ้านข้างเคียงบ้างนะครับ นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นในบ้านเรา แล้วก็ต่อมาก็คือการทะเลาะวิวาทในชุมชน เมื่อเสพแล้ว เมาแล้วดื่มเหล้ามาก แล้วก็เกิดการทะเลาะวิวาทในหมู่บ้าน เมื่อเกิดการทะเลาะวิวาทในหมู่บ้านแล้ว จะต้องเสียเวลามาที่บ้านผู้ใหญ่บ้านมาพูดคุยปรึกษาหารือว่าเราจะเอายังไง แล้วก็ขั้นตอนล่าสุดก็เสียเงินให้กัน อันนี้คือปัญหานะครับ และก็การแก้ปัญหานั้นนะครับ ครอบครัวแล้วก็ชุมชนอยากวาดฝันในชุมชนว่าการแก้ปัญหาอยากให้ชุมชนของเรานั้นมีความสงบสุขปราศจากยาเสพติด แล้วก็ข้อสองครับ ชุมชนต้องมีความร่วมมือร่วมใจทุกครอบครัว แล้วก็สกัดกั้นยาเสพติดให้ได้ แล้วก็ที่สามนะครับ คนในชุมชนต้องการสร้างงานสร้างรายได้ เรามีงานอยู่แล้วบางคน ใช่ไหม เรามีงานประจำตัวอยู่แล้ว แต่เราไม่ไปทำเอง ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าคนก็เป็นห่วงเพื่อนมากกว่าห่วงพ่อห่วงแม่ บางคนนะครับ ผมพูดบางคน ไม่ใช่เฉพาะทั้งหมดนะครับ ถึงไหนละ ฮอดแล้ว สร้างรายได้เนาะ แล้วก็ข้อ 4 นะครับ อยากให้ภาครัฐกวดขันอย่างเข้มงวด จากผู้ผลิต ผู้ค้า และก็ผู้เสพนะครับ ใช้กฎหมายควบคุม เสพหรือไม่เสพ เมื่อจับได้คุณก็เอาไปจองจำเลยนะครับ ไม่ต้องบำบัด อันนี้คือผู้ปกครองนะครับ ผู้ปกครองเขาเตือนออกมาอย่างนี้นะครับ ห้านะครับ ยกระดับกฎหมาย และควบคุมให้มีความรุนแรงบทลงโทษนะครับ นี่คือมันจะปราศจากไปนะครับ ให้บทลงโทษก็เป็นเหมือนข้อ 4 นะครับ เพราะว่าเพิ่มบทลงโทษให้ได้นะครับ จับได้ก็เอาไปเลยนะครับ ไม่ต้องมาบำบัดนะครับ ก็คงจะผู้ปกครองมีแค่นี้ และสิ่งที่จะฝากต่อไป ต้องขอขอบคุณลูกๆ หลานๆ ทุกคนที่มาร่วม ณ วันนี้นะครับ ท่านรู้ดีว่าครอบครัวท่านเป็นอย่างไร ท่านรู้ดีว่าพ่อแม่ป่วยใจแค่ไหน ใช่ไหม ผมพูดผมยังร้องไห้เลย ลูกผมไม่ได้เป็นหรอก แต่ว่าตัวผมเองอยู่ใกล้ชิดหลายๆ คนในชุมชนของเราก็อยากให้เป็นคนดีร่วมกัน อยากสร้างสังคมของเรา อยากสร้างครอบครัวของเราขึ้นมาให้มันดี ใช่ไหม คือคิดแต่ว่าผู้นั้นว่ากูตัว บักฉันเสพยา บักฉันเมายามาล่ะ <laughs> บัดนี้ชุมชนเฮาบ่อยากเบิ่งเลยพี่น้อง คือความไม่อยากดูไม่ใช่นะ เขาดู แต่ว่าดูแล้วน่ะ มันก็เป็นการห่างเหินกันใช่ไหม คือเวลาเราพูดกับคุณ เออ บักหล้าเซาซะเด้อ แล้วก็สายตาคุณมันจะจ้องผมเลย คือบางคนก็โอเคนะ ที่ผมไปพูดมา บางคนก็โอเคว่าโอเค ก็นอบน้อมถ่อมตน แต่บางคนสายตากระด้างเลยนะ ผมก็เลยว่า บางคนก็ไหว้มาอย่างนี้ แต่ว่าสายตาจ้อง ผมเลยบอกว่า ถ้าคุณทำแบบนี้ คุณไม่ต้องทำกับผมหรอก คุณไหว้แล้วคุณไม่ให้เกียรติผม คุณไม่ต้องทำ คนเรามันตายครั้งหนึ่ง ครั้งเดียวปีหนึ่ง ใช่ไหม ก็อยากฝากเด้อ ฝากพี่ฝากน้อง ฝากเอื้อยฝากอ้ายเฮาทุกคนทุกคน พ่อแม่นี่คือหัวใจอันดวงเดียวของพ่อของแม่ เป็นห่วงสุด คือลูกคือเต้า พ่อแม่เว้าไปน้ำตาตกในปกๆ นะครับ คันผู้ใดบ่มีลูกสิบ่ฮู้จัก ผมเนี่ยด่าลูกครั้งเดียวนี่ผมน้ำตาไหลเลยครับ ส่ำตีเจ้าของ แม้แต่ลูกผมไม่ได้ทำอะไรเนี่ย เขาก็เป็นคนดี แต่บางครั้งก็ไม่ดี ผมก็ว่าด่าลูกส่ำตีเจ้าของเด้ อันนี้คือผมเองนะครับ พ่อแม่คือกันทุกคน เว้าให้ลูกเนี่ยบอก โอ้ เครียดแท้เด้ เครียดแทนลูกเด้ บ่แม่นเด้ ผู้อื่นเว้าให้ลูกนี่เจ็บแฮงเด้ เจ้าของเว้าบ่เป็นหยัง แต่ว่าผู้อื่นเว้านี่เครียด แปะตาย <laughs> นะครับเนาะ นี่คือเป็นห่วงของผู้ปกครอง ของพ่อของแม่นั่นแหละเด้อ นะ ไม่ใช่ว่าพ่อแม่ไม่ห่วงเรานะ ถ้าพ่อแม่ไม่ห่วงเรา เขาปล่อยเราทิ้งไปแล้ว เขาไม่ดูแลเรา เขาไม่ให้ญาติพี่น้องมาดูแลช่วยกันหรอกเด้อ อันนี้ขอขอบคุณทุกผู้ทุกคน ขอบคุณคณะทำงาน ขอให้บ้านเหล่าตำแยเฮาเบิดไปเด้อล่ะเด้อ เด้ออ้ายเด้อ เด้อชายเด้อ เด้อนางเด้อ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ หมอมองว่าเป็นมิติอันดีเด้ แม่นบ่คะ ธรรมดา
พอ